มันมันขึ้นมาเนี่ยมันมานั่งนี่เลย
มานั่งเล่นบ่พี่
เออมันนั่งเล่นนี่นี่ตูดมัน ตูดมัน
ตูดเลยเนาะ
นี่มันมาเกาะนี่นี่ตูดมันอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่ผมดูแล้วแปลกมากเหมือนก็นั่งเล่นเลย
เออมันนั่งเล่นตูดมันห้อยขานี่นี่ผมว่ามันนั่งเล่น
มันก็ต้องนั่งเล่นเนาะ
อืม เออ
เนี่ยดูไหม ใช่ไหม
ดูดูรอยเล็บมันหน่อย
ดูรอยเล็บ
เล็บนั่นมันจะปืดปืดขึ้นไปนี่
นี่รอยฟันกัด
แกจะรู้ป่าทางนู้น
ครับไปดูตัวเลขนะครับที่เขียนให้ครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีครับ
ครับใช่
นะครับ ไปดูรอยตัวเลขนะครับแล้วก็ทราบข่าวว่าหมีมาที่นี่ด้วยมีเข้าวัดวัดอะไรนะวัดอันนี้วัดอะไรนะอาจารย์
สวนธรรมานุสรณ์
อะไรนะ
สวนธรรมานุสรณ์ครับ
สวนธรรมานุสรณ์
บ้านท่าด่าน
บ้านท่าด่านเนาะ วัดแห่งใหม่ประมาณสี่ปีเองเนาะ
ประมาณสี่ปี
ประมาณสี่ปีแต่มีความเจริญเยอะมากเลย อาจารย์ตัวนี้ก็ว่ามี ป่าด้วยเนาะ ป่าใหญ่
ป่าทางนี้
และ ลำธาร น้ำแม่น้ำกว้าง เขาว่าตัวเลขตัวไหนอาจารย์
อ๋อนี่เลขมีคนมาเขียนก่อนแล้วครับนี่
มีคนเขียนก่อน
ก่อนที่หมีมาครับ
ไหนโอ้คนมีมา
ครับ
โอ้
นี่รอยหมี
นี่เมื่อคืนใช่ไหมครับ
ไหน
โอ้เขาว่าเป็นเป็นรอยหมีใช่ไหม
โอ้นี่ไง
ว่าเป็นรอยหมีนะครับท่านผู้ชม
โอ้เดี๋ยวขอขอดูเลขก่อนนะครับอย่างอื่นค่อยว่ากันนะ
นะครับ
นี่ครับอู้
อันนี้เมื่อคืนเลย
หนึ่งห้าศูนย์
เมื่อคืนครับ
หนึ่งห้าศูนย์
เป็นยังไงบ้างแถวนี้
ตรงนี้ก็มีครับตัวเลขครับนี่
คือว่ามีหมีมาแล้วก็
เห็น ตัวเลขเนี่ย
กระจัดกระจาย
นี่แถวนี้ครับกระจายกระจาย
อ๋อของ
นี่มันทำโต๊ะเล่นโต๊ะ
เลขอะไรเนี่ย
เล่นโต๊ะ
เจ็ด
ด้วย
หน้าน้อยเลขอะไร
เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับ
เป็นไปเลขอะไร
เขาถ่ายกันก่อน
นี่เลขอะไรเลขสองบ่
อันนี่นี่รอย
สองสองใช่สอง
สองข้างล่างห้า
น่าจะเป็นหมี
สองห้าหรือสองสามเนี่ยดูชัด
เนี่ยเนี่ยแบบนี้
ครับนี่
ๆอ่ะคุณชมดูเอากันแล้วกันเด้อนะครับตัวเลข
เขียน
มีจริงมันฉีกแบบนี้เนาะ
นี่แหละครับ
ปกติมัน
หมาในวัดมันไม่ขึ้นโต๊ะครับ
ดูเสียมาฉีกนะครับคุณชมมีฉีกแล้วมีตัวเลขเอา
หมาที่นี่ไม่ขึ้น
เนี่ยโอ้ต้นอะไรนะ มาฉีกกินคาคบ
ต้นตะคบ
ตะคบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้น
ไม่ใช่ตัวผม
ไม่ใช่บ่
ไม่ใช่ครับ
ต้นอย่างเนี่ย
นี่ต้นนี่ตรงนี้เป็นรอยนะพี่เนาะ
นี่มีมาฉีกมาขึ้นเห็นบ่นี่
ฉีกมาขึ้น
แล้วมีตัวเลขด้วยนะ
ต้นนั้นนี่แหละเขาเอาไปเฮ็ด
โอ้นี่เนี่ย
มือบังไฟ
เขาเขียนไว้ตรงไหน
ครับตัวนี้มันจะเบา
จนโน่นข้างหน้านู่น
เนี่ยครับตรงนี้
นี่ นี่ไม่
อ๋อ
เขาเขียนไว้ทางนู้นแต่ทางนี้เนี่ย
เขียนไว้นานแล้ว
ไม่อันนี้เลยชัดๆนี่มาดูทางนี้
นี่มีเขาเขียนให้
มีเขาเขียนให้เนี่ย นี่รอยเลยเนี่ยเนี่ย
มีมีเขียนให้ด้วยนะ
เอานี่ก็มาโลกเอานี่ ครับนี่คุณผู้ชมนะฮะ
ใส่มีคนมาเขียนให้เอา
นี่ หมี อันนี้พี่ว่าเลขอะไรเนี่ย
เลขห้าครับ
ไหนห้าห้าบ่
ห้าห้า
แม่นบ่อู้นี่มีเขามาฉีก
แต่แต่ทิศพันธ์ในตาดีเนาะ
เอาดูสิฮะมี มาฉีกเมื่อคืนนี้เนาะ
นี่ดูตีนมันครับนี่
ไหนฮะ
อืม
อุ้ยนี่ขึ้นสูงแท้
นี่ตีนมันขึ้นนี่
อ๋อ เนี่ย
มันน่าจะมาจากหนองน้ำครับนี่
น่าจะมาจากหนองน้ำ
ครับนี่เห็น
คาดว่า
ติดโคลนครับ
ติด
อันนั้นวัดบ้านน้ำอ้อม
ด้วย
ครับ
นั่น
โอ้วัดไอ
มันขึ้นเล่นเนาะ
ขามทับขอน
โอ้ขามทับขอน
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลย
น้ำอ้อมอยู่แถวนี้แหละครับ
โอ้ในรอยขามัน
ครับพี่ครับ
ในพี่รอยขามันอยู่ตรงไหนฮะ
ครับ
ที่ที่ที่เห็นรอยอยู่ตรงไหนรอยเฉพาะต้นต้นนี้ใช่ไหม
โอ้เมื่อเช้าในทางเต็มครับ
ในทางเต็มเลยบ่
ครับ
เบื้องต้นมีใครรู้บ้างครับเจ้าหน้าที่มาตรวจรู้แล้ว
ครับ
ใครมาบ้าง
ตำรวจอะไรมานายกก็มาแล้วครับ
ตำรวจก็มานายกก็มาแล้ว
ครับ
โอ้แต่ว่ามาพักอยู่ต้นนี้
ใช่ครับ
อ๋อครับ
มันมาเล่นโต๊ะเล่นอะไรนี่บนเนี้ยครับ
โอ้มาเล่นโต๊ะนี้ด้วย
นู่นรอยเต็มครับ รอยเต็มโต๊ะเลย
รอยเต็มโต๊ะเลย
มันจะไม่ขึ้นโต๊ะครับ
โอ้
นี่วางมัดขานี่ข้างบนนี่
วางมัดขา
เหลือเชื่อเนาะ
มันกินปลาด้วยบ่
ไหน
มันกินปลาไหม
กินปลาไหน
ไอหมีมันกินปลาไหม
เคยเหลือบ่ กินกันมันมานี่ด้วย
เดี๋ยวผมเอาอาหารให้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 ดูปลาเยอะ
โอ้ นี่นะครับคุณผู้ชมนะหมีเข้ามานะครับหมีหลุดเข้ามาไม่รู้มีจากไหนนะครับเบื้องต้นก็จะมีเจ้าหน้าที่ เข้ามาตรวจดูแล้วนะครับจะมีรอยนะครับแล้วก็จะมาเล่นโต๊ะเนี่ย เขาว่ามาเมื่อคืนนี้นะครับมาก็ไม่เห่านะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วเจ้าหน้าที่ก็ มาตรวจแล้วนะครับนะ มาเฝ้าระวังแล้ว นะดูรอยฮะ นะครับทีมทีมงานเราได้ลงพื้นที่แล้วก็มาดูแล้วก็ มาก็จะมีตัวเลขนะครับคุณผู้ชมนะครับมาก็ แปลกมากเลยนะครับก็จะมีนะฮะมาฉีกต้นเล่นเอา
เมื่อเช้ารอยมันสวยเมื่อเช้าครับ
เมื่อเช้าเนี่ย
ในถนนครับ
มีรอยด้วยครับ
มีรอย ตามถนนเลยนะพี่รอย
ครับรอยในถนนครับ
เนี่ยคุณผู้ชมดูว่าฉีกเล่นขนาดนี้เลยนะถ้าคนฉีกนี่ฮะ
ครับ
โอ้
รอยฉีกกินนะครับ
รอย ฉีกกินบ่ครับเนี่ย
นี่คือรอยฉีกกินครับ
โอ้รอยฉีกกินด้วยนะ
ครับรอยเข้าครับ
อ่ะดูดูมันทำเหมือน
รอยตะกาย
มันลายอ่ะ มันลายดอก คุณผู้ชมนะเอาดูซิเผื่อมีเลขเนาะเนี่ยตั้งแต่ล่างถึงต้นเลย โอ้ยเหลือเชื่อเลยเนี่ยดูเนาะ
ต้องติดกล้องวงจรแล้วนี่
โอ้ย เลขก็มีนะฮะเดี๋ยวขอดูตัวเลขนะครับเพราะว่ามีคนเขียนเลขไว้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเอ็ดขอ ใครดูเผื่อไม่เลขอื่นอีก เผื่อเขาอาจจะมาให้โชคก็ได้
เมื่อวานเราได้มาเนาะ
อ๋อเมื่อ
ก็มีข่าวตามหลังเลย คือว่าเราไปตรงไหนเนี่ยจะมีข่าวตามหลัง
แมนครับเรามาเมื่อวานนี้นี่ครับคุณผู้ชมดูเลขอะไรฮะแล้วก็แคปหน้าจอไว้ดูด้วยนะครับ แต่เบื้องต้นของพี่ว่าห้าห้าแต่ว่าไม่แน่ใจเอ็ด แต่ว่ามีคนเขียนไว้ก่อนที่หมีจะมาแล้วนะครับตัวนี้เขาว่างั้นนะครับเดี๋ยว ไม่รู้เขียนไว้ทำไมหาหนึ่งห้าไอ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับหนึ่งห้าศูนย์นะครับอ่ะเป็นแนวทาง เนี่ย หมีขึ้นมานะครับหมีตัวเขาว่า เหมือนที่เล่าให้ฟังก็เหมือนกับมีสองตัวนะครับมีเหมือนกับตัวเล็กด้วยนะครับ แม่ลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเมื่อเช้านี้รอยตรงนี้เต็มเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับรอยตรงนี้ นะครับรอยตรงนี้เต็มเลยครับ จะมีเจ้าหน้าที่ของอบตของตำรวจมามาดูแล้วเมื่อเช้า จะมีรอยอยู่นะครับแต่ว่าเอสไม่รู้รอยไหนนะครับตอนนี้เมื่อเช้ารอยสวยมากกว่านั้น ชัดมาก นะครับเดี๋ยว ว่าอาจจะมากินปลาด้วยนะครับ เอสขอลงไป วังมัจฉานะครับ วังมัจฉาเราไปดูกันนะครับน่าจะมีปลา ลงด้านไหนเนาะลงด้านนู้นมั้ง เนี่ยครับ <coughs> โอ้ลงด้านนี้ฮะไปดูกันฮะ
เร็วนะครับกินเร็วมากเลย
โอ้โห
เร็วแห้ง
บรรยากาศดีนะท่าน
โอ้สวัสดีครับพี่อู๊ดจานอู๊ดสวัสดีครับอ้าวคน
ครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับผม
สุรินทร์ทีวีด้วย
ผมจะมาชม
สวัสดีครับ
ผมคนสุรินทร์ทีวีนะ
ตะเคียน
เอาคน
ครับ
ต้นต้น
สุรินทร์ทีวี
ต้นตะเคียนอยู่กลางน้ำครับนี่
ครับผม นู่นต้นตะเคียนครับถ้าจะเอาเลข
ตะเคียนตะเคียนกลางน้ำ
ต้นตะเคียนกลางน้ำ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับโอ้ปลาเอาคุณพี่ให้อาหารปลาอันนี้
ปลาตะเพียนหางแดงครับ
งานปลา
ปลาธรรมชาติเหรอพี่เนี่ย
ธรรมชาติครับมาอยู่เอง
มาอยู่เองเลยบ่
ครับ มันไม่ไปแถวนั้นนะครับคนใส่หมอมันไม่ไป
อืม
แต่ที่พันคนหนักจนรถตะเกียง
โอ้
ขึ้นไปไหมไปเกณฑ์ลงมาทำไมเนี่ย
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยเนาะ
ปลอดภัยไหมเนี่ย
ผมว่านี่
ปลอดภัยอยู่ครับ
ปลอดภัยอยู่นะพี่เนาะ
ครับ
โอ้นี่ไม้ไผ่เฮีย
กินแป๊บเดียวหมดเลย
โอ้โห แล้ว
ลึกวะนี่
ไป
ลึกอยู่ครับ
มันเป็นไปไกลขนาดไหนครับแม่น้ำเนี่ย
โอ้ไป
ถึงอุบลไหม
อันนี้ไปถึงไอ้
มันไปจบแม่น้ำมูลครับเดี๋ยวนี้
แม่น้ำมูลเลย
ครับ
ศรีนรงค์ไปทางนี้กับศรีนรงค์
ทางนี้มันศรีนรงค์ไอไป
โอ้
นู่นน่ะ
เส้นน้ำเลยเหรอ
ไอสังขะสังขะ
สังขะบอกเขาเรียกน้ำอะไรนะแม่น้ำอะไรนะ
ครับ แม่น้ำ
ห้วยทับทัน
ห้วยทับทันครับ
แม่น้ำห้วยทับทัน
ครับ
โอ้
ทำแพงเลยดีกว่า
แม่น้ำห้วยทับทัน อันนี้คือบ้านอะไรนะพี่นะวัด
ไอวัดทวนไอสวนธรรมานุสรณ์บ้านท่าด่านครับ
สวนธรรมานุสรณ์
วัดบ้านท่าด่าน
บ้านท่าด่านครับ
บ้านท่าด่านนะครับคุณผู้ชม
ตำบลเกาะแก้ว
ตำบลเกาะแก้ว
ตำบลก่อแก้วอำเภอ
อำเภอสำโรงทาบ
สำโรงทาบ
จังหวัดสุรินทร์
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับรอยเขตเนาะ
อืมครับ
รอยเขตติดต่อปรางกู
ครับ อาจารย์อุดนี่เรือใช่ไหมเนี่ย
เฮียเฮียครับ
เรือ
เฮีย
อ๋อจะส่งตัวเลขในเรืออุ้ยทำไม
ได้ ถามว่าตกลงเอาเลขวันไหนเดี๋ยวจะโต
พระเจ้าแม่ตะเคียนอยู่บนนู้นนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยสีสีตกแต่นี่โอ้ เหมือนเหมือนกับรอยนะแต่แม่ตะเคียนตัวหนออยู่นู่น
ครับ
อ่ะคุณผู้ชมนะครับนางน้อยเป็นไงบ้างครับ
เย็นดีครับผม
เย็นดีมากเลยไม่เคยได้มา
โอ้ มาดูตะเพียนหางแดงครับ
เปลี่ยนหางแดงนะ
เพียนหางแดงหลาย
ลายมากกับตัวใหญ่ป่ะพี่
มันไม่เคยเห็นตัวใหญ่มากนะครับมันประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้ป่ะ
ครับ
แต่ว่าอาหารเมื่อกี้นี้ไม่ได้ส่งอาจจะเห็นแวบๆ
เอาอีกไหมอาหาร
พอแล้วพี่เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสแล้วค่อยแวะมา
ครับ
วันนี้ก็ได้มาเห็นตัวเลขแล้ว <coughs> แต่ใครอยากจะมาทำบุญนะครับ อาหารปลาก็มาเที่ยวได้แต่ว่าช่วงนี้อย่างว่าแหละโควิดเนาะ
เอ้า
โลกเพชรผู้สาวเลยมาเบิ่ง
เมื่อ
มีเลขพร้อมไหมนั่น
เพิ่นลงเพจเมื่อเช้านะครับเกี่ยวกับ ไหน ไปดูสิ
มันน่าจะขึ้นมาจากห้วยแหละเพราะว่า
หมีบ่
ห้อยตีนบักไงเลย
มันนั่นน่ะ
คือว่ารอยมัน
นี่รอยตีนเบลอเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาลงลงมาจากน้ำบ่
นี่รอยนี่นู่นรอยตรงนู้นด้วยนู่น
นี่แสดงว่ามาลอยน้ำมา
นู่นรอยตรงนู้นด้วยนั่นน่ะ
รอยน้ำมาบ่
อยู่ทางซ้ายเจ้าเห็นบ่นั่นน่ะนั่นน่ะทางซ้ายเจ้านั่นน่ะ
โอ้
นั่นน่ะห้อยขึ้นน่ะ
แม่นบ่
น่ารอยขึ้นเขานั่น นั่นอันหนึ่งนี่อันหนึ่ง
เนี่ยหนึ่งนี่
ครับนั่นน่ะนี่รอยตรงนี้กับรอย
โอ
โอ้
ตรงนู้นนี่
้
มันสิใหญ่ขนาดนี้บ่มันแม่นบ่
แม่นบ่ไงเด้อ
แม่นนั่น
แมน
บัวนาซีเมนครับ
เนี่ยนั่นนั่น นั่นมองหันชัดนั่นข้างๆเราเห็นชัดนั่น
แม่นเหรอ
น่าสิห้อยคนนั่น
บ่
บอ
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยนี่
คนสีลงหยัง
นี่ห้อยห้อยห้อยตีนหนึ่งอยู่พุ่น
ข้างในน้ำเลย
ห้อยห้อยห้อยตีนหนึ่งอยู่พุ่นนี่ห้อยยุ่มยุ่มนี่อยู่นี่นี่
มันมืนมันขึ้นมาแล้วมันมืนเนาะ
นี่ห้อยตีนเพิ่นนี่
มันลื่น
เออ
ใช่ไหม
แม่นบ่
แมนแมนบ่นี่
แมนแมนแมน
บัวนาซีเมนครับ
ฮะ
แมนบ่
มันน่าสิแมนนะครับผู้วิเคราะห์
นี่ว่าตัวนี้เนี่ยคอยคอยมั่นใจตัวนี้นี่
นี่มันจะขามหน้ามันนี่แหละ
คันห้อยตีนคนสิบ่แมนจังซี่
นี่ของไอ้มันมันสิ ยุมคือไอ้นั่นครับคือไอ้ขนมเด็กน้อยกินน่ะ
มันสิยุ่มบ่
นี่นี่มันหยุมหม้องนี่เห็นบ่นี่
นี่มันยุ่มตัวนี้ แมนบ่
แต่ว่าบ่มีห้อยตีนคนบ่มีคนมาลงนะผมว่า
อันนั้น
อืมแล้วไม่ใช่ลงหรอก
อันนี้ยุ่มยุ่มเลยนี่ แมนบ่
นี่นี่อยู่ห้อยหนึ่งอยู่หันยุ่มๆนะนั่นห้อยหนึ่ง
ตัวเล็กๆน่ะนะ
ตัวเล็กบ่
หันยุ่มๆ
ไม่ไม่รอยมันเล็กจังอ่ะ น่ะ
อืม
ตรงกลางอ่ะ
อาจจะพากันว่ายน้ำมา
รอยมันเล็กจัง
แมนแมนนี่ครับ
อ่า
มีง่ามนี่นี่ตัวนี้เอง
แมนไหม
น่ะน่ะรอยมันเล็กๆน่ะ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ลูกมันครับ
แมนไหม
อ่า
ลูกบ่
อืม
ใช่นี่รอยนี้แหละครับ
เออน่ะรอยลูกมัน
รอยนี่บ่
ใช่
เออจริงๆด้วยนั่นน่ะสามนิ้วนั่น
สามนิ้วบ่
ใช่นี่ครับ
อืม
เออ
อันเล็กๆเนี่ยใช่
เออ
อ๋อ
เนี่ยรอยมันจะสวยอย่างนี้เลยครับ
อืม
ถ้าเป็นหมามันจะขยุ่มอยู่อย่างนี้
อืม
อืม
ขยุ่มรอบหมา มันขึ้นจากทางน้ำจริงๆด้วย
โอ้ลอยมาจากทางใดเนาะ
มันขึ้นมาทางน้ำบ่
ครับ
โอ้อันนั้น
แต่แต่มันจะมีรอยใหญ่กว่านี้อยู่
ทางทางนี้สิเป็นปลาทึบเลยบ่ครับทางนี้
เป็นป่าทึบไปเลยบ่
นี่
ทางพี่ครับ
บ่ทางพี่บ่
ที่สมมติละลายแล้วจัดเลย
ครับ
เดี๋ยวเขียนเลย
คุณผู้ชมนะครับก็
คือหยังมา
ฮือฮากันนะครับเพราะว่าเห็นรอยหมีนะครับ รอยหมีนะครับมาแล้วก็มาเล่นเก้าอี้แล้วก็มาฉีกต้นไม้กินนะครับ แล้วก็เห็นรอยแถวนี้เยอะเมื่อเช้า นะครับ เมื่อเช้าเห็นแถวนี้เยอะเลยบ่พี่
โอ้มีเปนอนทางนี้ตัวนี้
ใครลงเฟซมาเช้าเหรอ
ผู้ใหญ่อบตมั้งครับ
อ๋อแต่ว่ามีชัดไหมที่รอยแถวนี้มีมีเหรอ
ก็เขาถ่ายตรงนี้ครับ
ตรงต้น ที่มาฉีกเล่นน่ะแน่นอนเลยใช่ไหมมาฉีกกินนี่ เนี่ย
รอยตีนยังมีอยู่เลย
ไหน
ตีน
รอยตีนบนนี่เหรอมีหรือเปล่า
นี่ครับ
อุ้ยรอยขวดเนาะ
ครับ ตีนเล่นอยู่แถวนี้
โอ้ แล้วก็ดูสิมาฉีกอย่างเงี้ยใครจะฉีกได้เนาะ ดูรอยขวดเต็มหมดเลย
ปวดกัด
ครับ ก็น่ากลัวนะครับคุณผู้ชมเอ้ยนะครับเนาะคือฮากันนะครับก็ ดูครับรอยกัดเนี่ย เต็มเลย
เอาซะจน
โอ้โห สงสัยกินเนาะ
กินเปลือก
กินอ๋อกินเปลือกมันเนาะ กินจนเปลือกหายเนาะ
นี่
เนี่ยพี่เหมือน
เวียงอยู่นี่นี่
รอยมันรอยบนนี่
ใช่ไหมน่าจะใช่นะ
ครับโอ้ยมยมน่าจะใช่มั้ย ตามรอยหมีนะครับที่ คาดว่าน่าจะมามาจาก ข้ามป่ามานะครับข้ามป่าจากทางด้านนู้นมานะครับ เจอไหม
รอยชัดครับตรงนี้นี่ครับตรงนี้ชัดกว่ารอย รอยสวยด้วย
โอ้ ที่รอยชัดเจ๋วเลยบ่ รอยมันขึ้นมาจากน้ำเลยบ่นี่
ขึ้นจากน้ำครับนี่
ลอยขึ้นจากน้ำเลย
นี่นี่รอยนี้สวย
โอ้แสดงมันวิทมัน ลอยน้ำอะไรพี่เนี่ย ไหนพี่
เนี่ยรอยมันขยุ่มสวย
นี่นะ
ครับ มันขึ้นจากทางนู้นเลยนี่
มีอันนั้นก็ใช่บ่พี่เนี่ย
ใช่ครับ
รอยอีกข้างหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอ
นี่
้
แสงมันขึ้นมาจากน้ำ
ขึ้นมาจากน้ำจริงด้วยเนาะ
ครับ
อืม
เสือกผูกไว้ครับ อย่ามันปิ้ว
มันเหมือนรอยอะไรครับพี่
มันมันสี บอยู่ทรงยังสีนะครับ
มันเหมือนรอยอะไรนะพี่เหมือนรอย อู้ใหญ่เนาะ อันนี้ใหญ่หมดเลยบอกของมันเลยบ่นี่
ใช่ครับ
มันยาวกับใหญ่ขนาดนี้เลยบ่
อืมมันตัวนี้ลูกมันครับ
ลูกบ่
มัน มันมีลูกมาด้วย
โอ้ ตอนนั้นกับแมนบ่
แม่นครับ
โอ้
เห็นแต่หมาหมาบกล้ามาไก่เลย
เมื่อคืนนี่มาเห่าดิ
หมาบกล้ามาไก่ทั้งผีเลย
โอ้ แสดงว่ากินมันแห้งมันกลัว
ครับ ตอนนี้ยังมายังโมมาเลยหมานั่น
บอกกล้ามาทางนี้เลย
บอหมามันยานเลยครับ
ถ้าตัวมันใหญ่จริงๆตัวขนาดไหนพี่
ไม่รู้ผมไม่เคยเห็นครับ
อ๋อ แสดงว่ามาจากป่านู้นเลยเนาะ
ครับมาจากทางนู้นเลย เดินอ้อมตามป่ามาตามน้ำอ่ะริมน้ำ
ตามน้ำติมน้ำ แล้วก็มาหากิน ต้น เรียกต้นอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยต้น
เขาเรียกอะไรปอปออะไร
ต้นอะไรเนาะเขาว่าหวานหวานบ่ต้นนี่
เปลือกมันจะออกหวาน
ครับหมีจะชอบกินมาฉีกกิน
ๆครับ ต้นเลยครับ เราบรรจุผักบรรจุอย่างอยู่ข้างในหลายอยู่
เรียกยังไงเนี่ยโอ้
นั่นของโบราณที่ขุดใดนะ
สา ของอ๋อ แสดงว่าไม่ค่อยได้ดูแลเพื่อนเนาะ
เขาเคยขุดของโบราณมาผมเอามาวางนี่มืดครับ
อืม
น้ำขึ้นถึงนี่บ่ครับ
ขึ้นประมาณนี้ครับ
มีพญานาคเนาะ มีตัวเลขบ่
โอ้น้ำขอทอดปั๊มเลย โอ้มี
ครับก็คือหากันนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับ ก็มี เจ้าหน้าที่นะครับตำรวจแล้วก็อบตนะครับชาวบ้านก็พากันมาดูเหมาดูนะครับ เหมาดู หมีนะครับ ที่หลุดเข้ามานะครับในวัด นะครับในวัดก็พากันนะครับกลัวนะครับคุณผู้ชมนะครับ ก็น่าจะมาตามลำห้วยทับทัน นะครับห้วยทับทัน
ยางมัน
แต่แต่ตำรวจดิ
ใช่
อืม
ทำรั้วมาเดือนที่แล้ว
ครับ ดูอะไรจะมาฉีกได้ขนาดนี้นะพี่เนาะ
งงๆอยู่นะผมงง
งงมากเลย นะครับ
กี่แล้วแกเขียนไว้แกมาซื้อเลย
มันไปบ้านนู้นด้วย ขึ้นไปบ้านตรงปูนซีเมนต์เลยนะ
บอก
โอ้ขึ้นที่บ้านเจ้าของด้วยเหรอพี่
นี่นี่ได้นี่ลงที่ที่ทำงานของลงสูบ
น่าแปลกไหม จอมปลวกขึ้นในกระถาง
อันนี้ลงสูบ
โอ้แสดง
เจ้าที่เขาอยู่เจ้าที่โทรบอกตะกี้ว่าคนหน้าไอ้ต้นไม้มันมันมันขึ้นไอ้ตัวนี้มันขึ้นบ้านด้วยอะไรอย่างงี้
ตัวขึ้นบ้านด้วยอ๋อ
มัน
อู้จอมปลวกขึ้นในกระถาง
ผมมี ผมมีแต่เรามีเจ้าที่อยู่ มันมันขึ้นมาเนี่ยมันมานั่งนี่เลย
มานั่งเล่นป่ะพี่
เออมันนั่งเล่นนี่นี่ตูดมัน
ตูดมัน
เออนี่ตูดมัน
ตูดเลยนะ
นี่มันมาเกาะนี่นี่ตูดมันอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ผมดูแล้วแปลกมากเหมือนก็นั่งเล่นเลยเนาะ
เออใช่จริงๆครับ
เออมันนั่งเล่นนะตูดมันห้อยขานี่นี่ผมว่ามันนั่งเล่นอยู่นี่
ใช่แล้ว มันมันก็ต้องนั่งเล่นเนาะ
อืม
เปียกน้ำด้วยตูด
เออ
เนี่ยดูไหม
มีรอยโคลนอ่ะใช่เลย
เออ
ใช่ไหม
นี่ดูดูดูรอยเล็บมันหน่อยนี่
ใช่ครับ
ดูรอยเล็บ
เล็บเล็บนั่นมันจะพืดพืดขึ้นไปนี่
อู้นี่รอยฟันกัด
อืม
เออ
มันเป็นสี่รอยเนาะ
เนี่ยพี่ต้อม
เนี่ยรอยฟันนี่
ใช่จริง
หมาวัดมันไม่เคยขึ้นเลย
รอยฟันนะ
เออ
เนี่ยรอยเส้นนี้
แล้วอยู่บ้านนั่นก็ขึ้น แต่มันไปกวาดออกมันบอกว่าผมไม่รู้นะว่ารอยหมาผมกวาดทิ้งมาหมดแล้วนะ
รอยกัดที่จนเนาะ
ใช่
ถึงตัวเลขนั่นเนี่ยชัดมาก
เออใช่หมาวัดมันไม่เคยขึ้นโต๊ะครับ
เพราะว่าหมา